วีรกรรมของตระกูล แป้ง ธุรกิจของตระกูล เคยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมลุงสมชาย จึงร่ำรวยมั่งคั่ง อยู่ในระดับมหาเศรษฐีโลก ทั้งๆที่วงตระกูลไม่ใช่คนร่ำรวยมหาศาลมาแต่ก่อน เหตุใดรัฐบาลวอชิงตันหรือ CIA จึงมีอิทธิพลเป็นพันธมิตร กับลุงสมชายอย่างเหนียวแน่นมาตลอด ปัญหาเรื่องยาเสพติดในประเทศไทยมีใครเป็นหัวเรือใหญ่ ทำไมจึงไม่มีวันหมดไปจากประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ในบัญชีประเทศที่ต้องจับตามอง เพราะเป็นเส้นทางขนถ่ายยาเสพติดของโลกมานาน เว่ยเสียกัง เจ้าพ่อค้ายาเสพติดระดับโลก โดนจับในไทยถึง2 ครั้ง ครั้งแรกอัยการอ้างว่าฟ้องไม่ทันจึงไม่ฟ้อง ครั้งที่สองศาลชั้นต้นตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่ให้ประกันตัวจนหลบหนีไปได้ คงต้องมีผู้มีบารมีคอยช่วยเหลือ จนหลุดลอยนวลได้ทุกครั้ง ทั้งยังมีรายงานว่าบริษัทปูนซีเมนต์ของลุงสมชาย ได้ส่งปูนซีเมนต์ที่ใช้ในการก่อสร้างเมืองยอน ของพวกโกก้าง ในเขตประเทศพม่า ใกล้ชายแดนไทยตรงเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โดยใช้โควต้าส่งออกปูนซีเมนต์ไปลาวและเขมร ได้รับการยกเว้นภาษี มีข่าวทางลึกว่าลุงสมชายคือหุ้นส่วนใหญ่ ของเมืองยอน ที่เป็นแหล่งผลิตแป้งตราสิงโตเหยียบลูกโลกอันลือชื่อ ที่ส่งออกขายทั่วโลก หลายคนสงสัยว่า อะไรเป็นเหตุ ให้รัฐบาลทักษิณ ที่ประกาศทำสงครามกับยาเสพติด อยู่ไม่ได้ เคยมีข่าวว่าบางรอนลูกน้องเว่ยเสียกัง ประกาศออกเงินลงขัน80 ล้านบาท เพื่อสังหารนายกทักษิณ และมีหลายครั้ง ที่มีข่าวว่าคนในครอบครัวลุงสมชาย โดนจับเรื่องขนแป้ง ในต่างประเทศ อยู่เป็นระยะระยะ ปกติ สมาชิกครอบครัวของลุง จะมีการถือหุ้นลม ทั้งลุงป้า และลูกๆทุกคน มีหุ้นลมกันหมด แต่ที่เป็นเรื่องขึ้นมาก็คือป้าสมจิต ใช้ให้โสภาวลีถือหุ้นลมของบริษัทขายตรงขนาดใหญ่ ที่ชื่อซูเหลียน ซึ่งมีสาขาทั่วโลก โสภาวลีก็ต้องไปเปิดงานแจกโล่มอบรางวัล ทำกิจกรรมร่วมกับบริษัทนี้เป็นประจำ และคอยช่วยเคลียร์ปัญหา ทำให้บริษัทนี้เติบโตเร็ว โดยที่โสภาวลีไม่ได้ออกเงิน ไม่ต้องลงทุนเลย รับทรัพย์อย่างเดียว เดินทางก็สะดวกสบายไม่ต้องกลัวรถติด ถ้าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทำอะไรไม่ถูกใจ คนของเสี่ยอูก็จะไปรายงานให้เสี่ยสั่งย้าย ภายใน 24 ชั่วโมง ครั้งหนึ่ง ป้าสมจิต ใช้ให้โสภาวลี เปิดบริษัทบางหน้าค้าแป้ง ที่สุธิดา เคยโดนรวบไปแล้ว ถ้าเป็นที่ประเทศไทย คงไม่มีใครกล้าจับ แต่นักข่าวอิตาลีรู้ แล้วไปเขียนข่าวรายงานว่าลุงและป้า เป็นเจ้าของกิจการค้าแป้ง ทำให้ลูกน้องของลุงต้องวิ่งปิดข่าวกันอุตลุด แต่เป็นข่าวใหญ่มากที่อิตาลี เรื่องที่มีรายงานว่าลุงและป้าค้าแป้ง มีเขาว่า น่าจะเป็นอาชีพหลัก มานานพอสมควร ตั้งแต่รุ่นคุณย่าสังวร เพราะตระกูลของลุงไม่ได้ร่ำรวยมาก่อนเหมือนญาติบางคน จึงต้องรวยทางลัด แล้วเอาเงินนั้นมาฟอกทำกิจการใหญ่ๆ จนกลายเป็นตระกูลเทวดาที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ปัจจุบันก็ยังคงไม่เลิก เพราะกำไรดีเป็นร้อยๆเท่า มากกว่าการทำอย่างอื่น และได้สิทธิ์คุ้มครองพิเศษหลายชั้น ไม่มีใครกล้าถามหรือกล้าตรวจสอบ และเป็นเรื่องที่ CIA ของสหรัฐ ใช้เป็นเครื่องต่อรอง ให้ลุงสมชาย ต้องเป็นลูกน้อง เสมือนลูกไก่อยู่ในกำมือตลอดมา โสภาวลีถูกจับ เรื่องขนแป้งที่ฝรั่งเศส เสียก็ร่วมทำธุรกิจค้าแป้งของครอบครัวด้วยเหมือนกัน เพราะเสียเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง ชอบสะสมรถและเรือราคาแพง แถมมีภาระเรื่องเมียและลูกๆหลายคน การสร้างบ้านของเสียก็มักจะสร้างไปเรื่อยๆ สร้างแล้วทุบ ทุบแล้วสร้าง เป็นสิบสิบครั้ง เสียจึงต้องหารายได้พิเศษร่วมค้าแป้ง ที่น่าจะเป็นรายได้หลักประจำตระกูล และเป็นเหตุสำคัญที่ลุงและป้าต้องการกำจัดลักษิณ เพราะเป็นศัตรูคนสำคัญที่ขัดขวางธุรกิจค้าแป้งของตระกูล ต่างประเทศ รู้กันดี และคอยจับตาเสียเป็นพิเศษ ตอนที่เสียหรือลูกน้องเดินทางไปต่างประเทศ ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวที่อิตาลี แต่เคลียร์กันได้ ต่อมามีเรื่องที่โสภาวลีไปพลาดท่าที่ฝรั่งเศส โดยมีข้อมูลทางลับว่า ตัวการใหญ่อาจจะไม่ใช่แค่เสีย แต่น่าจะเป็นคนที่อยู่เหนือกว่าเสียขึ้นไป ก็คือลุงสมชายนั่นเอง ที่วงในรู้กันว่าเป็นหุ้นใหญ่เมืองยอนฝั่งพม่า หลังจากที่ป้าส่งคนไปเคลียร์เป็นทรัพย์สินหลายสิบล้านบาท ทั้งให้นาย กายสิทธิ์ ไปแก้ตัว กับทางการฝรั่งเศสว่า เป็นเพราะเด็ก ติดต้นขั้วกระเป๋าผิดใบ พร้อมทั้งสั่งให้ทีมงานของห้อย และการบินไทย จัดการแก้ไขข้อมูล ทั้งทางคอมพิวเตอร์และต้นฉบับ พร้อมสำเนาผู้โดยสาร และสัมภาระให้เรียบร้อย อย่าให้โยงถึงครอบครัวของลุงเป็นอันขาด พยายามโยนความผิดไปให้พนักงานลำเลียงกระเป๋าขึ้นเครื่อง อ้างว่าต้นขั้วที่ติดกระเป๋าหลุด ก็เลยหยิบมาแปะ ไม่ได้ตรวจให้ดีก่อน ทั้งๆที่เป็นผู้โดยสารเครื่องบินชั้นหนึ่ง ซึ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ เรื่องนี้จึงไม่ค่อยมีใครเชื่อข้ออ้าง เลย ให้พวกลิ้มปล่อยข่าวว่า เป็นกระเป๋าของลักษิณ เพราะดูไบกำลังมีปัญหาขาดเงิน ทำให้ลักษิณต้องการใช้เงิน จึงต้องค้าแป้ง คือถ้ามีอะไรที่ไม่ดี ก็ให้โทษลักษิณไว้ก่อน แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเชื่ออีกต่อไปแล้ว ขณะที่ผู้ติดตามโสภาวลี 28 คน ยังถูกทางการฝรั่งเศสจับตัวไว้ โดยให้ประกันตัวออกมาเพียง2 คน รวมทั้งโสภาวลี ซึ่งจะต้องไปรายงานตัวทุกๆเดือน ทั้งป้าและเสี่ยเองก็คงไม่อยากเดินทางไปฝรั่งเศสอีก พอเรื่องแดงขึ้นมา ทำให้สิริวาลีหรือตัวเล็กไม่พอใจมาก เธอคงอับอายที่ต้องใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส โดยผู้คนที่นั่นเชื่อกันว่า พ่อและย่าของเธอ มีส่วนในการค้าแป้ง